สวัสดีทุกคน ผมแค่แวะมาบอกว่านี่เป็นแค่ความมันเล็กๆที่ผมตัดมาจาก stream สดของผมเท่านั้นเอง ซึ่งถ้าคุณอยากรับชมความสนุกแบบเต็มๆก่อนใคร สามารถมารับชมได้ที่ Twitch TV/FIFA ท้าเกรียน ทุกวันเวลา 2 ทุ่มที่นี่ที่เดียวครับผม ไปละเจอกัน คือตอนนี้ผมอยากขึ้น 1385 มากๆเลยอ่ะ มันต้องบวก 9 ทั้งตัวใช่ไหมครับ คิดว่าน่าจะยังพอไหวอยู่นะ มันแค่นี้บวก 8 อันนี้บวก 8 อันนี้บวก 9 อันนี้บวก 10 ไปแล้ว แล้วนี่บวก 7 บวก 7 คิดว่าน่าจะพอถึงไหม มา 1385 เราต้องบวก 9 ทั้งตัว โอ้โหเหี้ยแม่งกินเงินชิบหายเลยอะ 45% โหช่วยหน่อยได้ไหมเนี่ย โอ้โห งั้นเราลุยเลยก็แล้วกันเนี่ยครับผมปะบวก 7 ขึ้นบวก 9 บวก 7 ขึ้นบวก 9 แล้วบวก 8 บวก 8 แค่ 4 ชิ้นเองเราถึง 1385 แล้ว มาดูกันว่า เราจะไปถึงไหม 52% 45% เอา 45% ต้องลุ้นทุกช็อต เพราะว่ามันแพงครับ แพงมาก ตี 5 ทีเท่ากับ 1,000 โก 1,000 โกเท่ากับประมาณ 35 บาท 40 60 บาทแล้วป่านนี้ โอเค โอ้ยวันนี้มาดี วันนี้มาดี บวก 8 มาแล้ว บวก 8 มาแล้วช็อตแรกเลยดาบเนี่ยครับผม โอ้โห ตีดาบทีหนึ่งใช้ silver 100,000 เลยเหรอ What the fuck ดาบนี่แหละคือตัวแพงเลยใช่ไหม งั้นเราไปไล่อีลอนสัก 200,000 ไหมโอ้โห ดาบนี่แหละคือตัวแพงเลยจริง แตกทีร้อน 100,000 ว่ะ ไอ้เหี้ย 1,000 โกอะ แล้วคือไม่รวมวัตถุดิบนะ อันนี้แค่เงินตีนะ แพงมากครับโหดมาก แล้วคืออันเนี้ยก็แพง ไอ้เหี้ยนี่ก็แพง ไอ้เหี้ยอาจจะไม่แพงเท่าไหร่ แต่อันเนี้ยแพง 30% โอ้ย 30% ถ้าติดก็คือจบเลย ผมจะพักเลยนะสำหรับไอ้ดาบอันนี้จะไม่ตีต่อนะครับผม เราสุดมาเป็น 35% ถ้ามันจะติดมันก็ติดครับ เท่าไหร่มันก็ติดครับ อันนี้คือ1 ใน 3 เท่าไหร่มันก็ติดไป Come on Yes Yes วันนี้วันของผมแน่นอน วันนี้วันของผมแน่นอนครับ วันนี้วันของผมแน่นอน โอเคบวก 9 แล้ว 3 ชิ้น เหลืออีก 3 ชิ้น บวก 7 ขึ้นบวก 8 49.5% บวก7ขึ้นบวก8 50 50 1385 เราจะได้ไปเล่น Argos phase 2ถ้าเกิดว่าเรา1385ตัวหลักเนี่ยไอตัวเราจะมี skill อัปเกรดทำให้ตีของ tier 3ได้ง่ายขึ้นแล้วเราค่อยไปปั้นตัว Shadow Hunter เราต้องทำตัวนี้ให้ได้1385ให้ได้ครับวันนี้วันดีวันนี้วันดีความมั่นใจเต็มเปี่ยมผมรู้สึกดีมากตอนนี้ความมั่นใจเต็มเปี่ยม มา ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ไม่เป็นไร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  ทีเดียวทีเดียวแตกทีเดียวไม่ว่ากันแตกทีเดียวไม่เป็นไรแต่ทีเดียวไม่เป็นไร ไม่เป็นไรไม่เป็นไรอันนี้มันก็ เราต้องมั่นใจเราอยากให้มันเสียความมั่นใจครับเราอยากให้มันเสียความมั่นใจผมจะใช้สูตรกดตรงตัว R ครับ สูตรเดิมครับสูตรนี้ไม่เคยทำให้ผิดหวัง โอเค มาแล้วเลยว่า8โอเค สวยงามเนื้อผมเราเหลือตีอีก3ที8 8 8ให้มันเป็น9ให้หมดแค่นี้เราก็เหลือๆแล้วครับไป แม่งใช้เงินเยอะจังวะแม่งตี 80,000 โอ้ แม่งตีมันใช้ silver 80,000 โคตรแพงเลยครับเย้ย 30% โอ้โหเหี้ย 30% อีก3ชิ้น 30% อีก3ชิ้น ขอแบบเสียงใสๆชิ้นแรกจาก3ชิ้นนับ3 2 1กดที่ตัว R เหมือนเดิมไม่เคยทำให้ผิดหวัง Oh yes Oh yes Oh yes อีก2ชิ้นเฮ้ยวันนี้หยุดกูไม่อยู่ Oh yes วันนี้หยุดผมไม่อยู่แล้วครับไม่ตีวันนี้แล้วจะตีวันไหนอีกไปครับ มั่นใจครับ มัน rate มันก็ยังดีอยู่ไม่เป็นไรผมยังไม่โมโห rate มันก็ไม่แย่ไม่เป็นไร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  ไม่เป็นไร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  มันเริ่มเป็นลายละ เริ่มท่าจะไม่ค่อยดีละ Come on come on come on 36% come on 36% ให้แตกได้แค่2ทีเท่านั้นอย่าแตกอีกอย่าแตกอีกเป็นครั้งที่3อย่าแตก ให้แตกได้แค่2ทีเท่านั้นอย่าแตกอีก เอาหน้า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  39% ไม่มีทางที่มันจะแตกแน่นอนเยอะ โอเค อีกตัวเดียว อีกตัวเดียวขอโป๊ะโป๊ะขึ้นไปเลยตัวเดียว ฝากดูด้วย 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 ตัว สุดท้าย เป็นไงบ้างวะ เป็นไง เป็นไง เฮไหม เฮไหมครับ เฮลั่น ไม่เป็นไรมันแค่ทีแรก ไม่เป็นไรมันแค่ทีแรกมันแค่ทีแรกทีเดียว เงินหมดโอเค ทีแรกทีแรก อันนี้มันเอาไว้ทำอะไรอ่ะอันนี้มันเอา Lunch Commemoration Gold Coin มีคนบอกว่าถึงแล้วเพราะมีของบวก10อ๋อเหรอถึงแล้วเหรอ เฮ้ยมันก็ถึงแล้วนี่ โอ้แต่มันต้องเอาอ่ะ มันถึงแล้วครับกางเกงบวก10แต่ขออีกทีนึง ขออีกทีนึงมันค้างคาว่ะ มันรู้สึกว่าเหมือนกูแพ้ว่ะเข้าใจปะถ้าเกิดว่าเราเลิกตอนนี้มันรู้สึกเหมือนเราแพ้ครับ ไม่ได้ครับไม่ตีแล้วอันนี้คือสุดท้ายแล้วอันนี้คือสุดท้ายแล้วนะฮะอันนี้คือสุดท้ายแล้วนะครับเราจะไม่ตีแล้วนะเพราะว่า ของผมหมดแล้วนะครับผมกดที่ตัว R เหมือนเดิมครับเอาตีอันนี้คือเสร็จแล้วไม่เป็นไรอันนี้คือตีสุดท้ายแล้วเพราะว่ามันเสร็จแล้วคือเราตีเสร็จเราไปเล่น quest ได้เลยเพราะว่านี่คือเสร็จแล้วครับไปเก็บงานครับเสร็จแล้วครับไปครับ
หน้ามืดคล้ายจะเป็นลม
แล้วเกมนี้นะเวลาทำไมมันตีบวกแตกทำไมเสียงมันรู้สึกแย่ขนาดนี้วะ มาถึงขนาดนี้แล้ว เราต้องมีตัวช่วย 62% ไม่มีทางแตกอย่างแน่นอน เพราะเราใช้ตัวช่วยไปแล้ว 62% ไม่มีทางแตก no way no chance no way ไม่มีทางแตก ลุย ไม่มีทางแตก ช่วยอะไรกูได้เนี่ย มันช่วยอะไรกูได้บ้าง ตัวช่วยมันช่วยอะไรกูได้บ้างแล้วมันมีไว้ทำไมว่าตัวช่วยในเมื่อใส่ตัวช่วยเพิ่มเปอร์เซ็นต์แล้วมันยังแตก60กว่าเปอร์เซ็นต์มันยังแตก 60% โอ้โหเมื่อกี้ 62% ยังแตกเลยหาตัวช่วยเพิ่ม ยัดเต็มเลยคราวนี้ผมยัดเต็มเลยครับคราวนี้ผมยัดเต็มเลยครับ คือมันชิ้นสุดท้ายแล้วครับผมจะได้ไปทำงานทำการอย่างอื่นซะดีไอ้เหี้ยปล่อยกูไปเถอะไม่งั้นผมไม่ใช้เราตัวช่วยอ่ะผมจะได้จบๆไปครับ 75% มึงแตกอีกหัวมึงแตกแน่ไอ้เหี้ยเกมอ่ะ มึงแตกดิเก่งจริงมึงแตกกูจะต่อยหน้ามึง เข้าใจป่ะ ไม่ แต่ได้แค่2นาทีเท่านั้นเดียวแรก ไม่มีทางแตก โอเคจบ พอละกินหมดโอเค มันกลัวโดนผมต่อย มันกลัวโดนผมต่อย โอเคเรียบร้อย1385นะครับผม โอ้แล้วก็ตอนนี้เราไปลงคอนเทนต์ได้เยอะขึ้นแล้วเนี่ยครับผม โอเคใช้ได้แล้วเราก็สามารถไปปั้นตัวรองให้ได้ง่ายขึ้นแล้วใช่ไหมเพราะว่าตัวนี้ต้อง1385ก่อนนะครับผม โอ้ย
เฮ้ย มึงอะแหละ ดูเพลินเลยนะมึงไอสัตว์ มึงนี่มันแฟนพันธ์แท้เลยนี่หว่า ว่าแต่มึงอะกด follow หรือยังวะ เอางงอีกงงอีก นี่ไงปุ่มตรงเนี้ยมันเป็นรูปหัวใจหรือยัง กดสิให้ติดตามไงจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไป และเมื่อเองกดติดตามเมื่อไหร่ ทุกๆ ครั้งที่มีคลิปใหม่ๆ เองจะได้รู้ก่อนใครยังไงเหรอวะ ยังไม่มี ID TWITCH ใช่ไหม ก็ไปสมัครสิว่าจะรออะไรมันง่ายนิดเดียว ไปแล้วเว้ย